จอมเทพโอสถ ตอนที่ 325 เก้าอัสนีบาตจรัสฟ้าของยูฟง ความเร็วของบางสิ่งที่พุ่งเข้ามานี้มันรวดเร็วมากและมันก็ต้องเป็นของระดับยอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ไม่ผิดแน่ ภายในตำหนักแห่งนี้นอกจากหูเจ้าเหมยเหวินโฉยี่หยางและผู้อาวุโสซัวแล้วยังมียอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์อยู่อีกหนึ่งคน ยูฟง ในตอนนี้เหมยเหวินยังคงยุ่งอยู่กับผู้อาวุโสซัวอยู่ตรงหน้าจึงไม่มีใครอีกแล้วที่จะมาขัดขวางยูฟงในการลอบสังหาร Ye Yuan แม้ยูฟงจะอ่อนแรงที่สุดในบรรดาผู้อาวุโสแห่งอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์แต่เขาก็ยังเป็นยอดฝีมือที่ทรงพลังมากคนหนึ่ง โดยความเร็วในอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์จึงไม่มีนักสู้อาณาจักรก่อเกิดนภาคนใดที่สามารถตามความเร็วนี้ได้ทัน แม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างที่สุดแล้วในการตามก็ตาม ยูฟงแสยะยิ้มอย่างเลือดเย็นและกล่าวอย่างเบาๆว่า Ye Yuan เจ้าคงคาดไม่ถึงสิว่าตนจะตายด้วยน้ำมือของคนอย่างข้าคนนี้ และ นี่สำหรับลินฟาน บัญญัติราชันจะลับล้ำเก้าอัศนีบาจรัสฟ้าตายไปซะ ฝ่ามือทั้งสองข้างยูฟงอัดแน่นไปด้วยประกายอัศนีจำนวนมากพร้อมพุ่งเข้าหา Ye Yuan ด้วยความเร็วสูง ความจริงแล้วในบรรดาคนที่ยูฟงเกลียดชังมากที่สุดคือ Ye Yuan เขาเกลียดชังมากที่สุดแล้วเขาต้องการจะ กล้ำกลืนฝืนทนกับความอัปยศในชีวิตอย่างการขอเป็นพันธมิตรกับนิกายนภาเทวะอันน่ารังเกียจ เขาต้องปฏิบัติรับใช้ อู่เจาตลอดทางในระหว่างการสำรวจ ซึ่งก็เป็นเพราะ Ye Yuan เพียงคนเดียว หาก Ye Yuan ไม่คิดแผนสังหารหลินฟาง ตั้งแต่ตอนนั้น เรื่องอัปยศเช่นนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นกับตัวเขาแน่นอนดังนั้นทันทีที่กลุ่มของนิกายนภาเทวะและกลุ่มของนิกายเมคาตีเข้าปะทะกันเขาก็เริ่มที่จะคิดแผนลอบสังหาร Ye Yuan ในทันทีและในที่สุดโอกาสนั้นก็มาถึงโมหยินตันและคนอื่นๆต่างก็หลับตาด้วยความเจ็บปวดอยู่ในใจ โดยการโจมตีของยอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ในระยะใกล้ขนาดนี้ Ye Yuan จะหลบได้อย่างไร และในขณะนี้ Ye Yuan ยังคงยุ่งกับการควบคุมหุ่นเชิดทั้ง18อย่างขมักเขม้นจนไม่ได้สนใจรอบข้างเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิ้วของ Ye Yuan ขมวดขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังควบคุมค่ายกลต่อไปตามปกติหยูฟงดูจะมั่นใจกับการโจมตีอย่างมากเขาอัดพลังทั้งหมดใส่ฝ่ามือนี้หวังจะปลิดชีพ Ye Yuan ภายในอึดใจเดียว อัสนีบาตจำนวนมากทะยานตัดอากาศด้วยความเร็วสูงสุดและพุ่งเข้ามาตรงหน้าของ Ye Yuan เพียงเสี้ยวพริบตาเท่านั้น ทุกคนที่เฝ้าดูอยู่คิดว่า Ye Yuan คงไม่รอดแล้วเป็นแน่พวกเขาทั้งหมดจึงหลับตาด้วยความกลัวและไม่ต้องการให้จะเห็นฉากอันน่าสยดสยองตรงหน้า แต่จู่ๆอัสนีบาตเหล่านั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนที่จะถึงตัว Ye Yuan ประมาณ2 ฟุต มันหายไปในทันทีราวกับถูกสิ่งบางสิ่งกลืนเข้าไป และ Ye Yuan เองก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น โดยไม่ได้ใส่ใจใดๆเช่นเดิม ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ยูเฟิงเบิกตากว้างด้วยความงุนงงและพึมพำกับตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไอเด็กนั่น ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเหตุใดก้าวอัศนีบาจรัสฟ้าของข้าถึงหายไป ยูฟงพึมพำกับตนเองอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะรวบรวมพลังปานธรรมชาติจากสวรรค์และปฐพีอีกครั้ง บัญญัติราชันจรัสล้ำ ก้าวอัศนีบาจรัสฟ้า ยูฟงปลดปล่อยอัศนีบาตออกมาอีกครั้ง แต่บุ้ม กลับเป็นร่างของยูฟงแทนที่กระเด็นออกไปราวกับว่า เป็นว่าวที่ไหลเชือก ทุกคนที่ได้เห็นฉากนี้ก็ต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหลือเชื่อเมื่อครู่เจ้าเห็นหรือไม่ว่าก้าวสีบาจรัสฟ้าของยูฟงไม่ได้หายไปไหนแต่มันปรากฏขึ้นอีกครั้งอยู่ตรงด้านหลังของเขาพร้อมกับอาศัยร่างเขาอย่างจัง ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเขาถูกก้าวอัศนีบาจรัสฟ้าของตนเองอาศัยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ ข้ารู้สึกว่า มันกลับกลายเป็นเรื่องตลกในทันที เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่พุ่งอัดหลังยูฟงจากด้านหลังก็คือก้าวอัศนีบาจรัสฟ้าของตัวเองจริงๆยูฟงกาดเลือดออกมากลางอากาศพร้อมกับหล่นกระแทกพื้นอย่างจังก่อนจะนอนแน่นิ่งในทันที ผลของการลอบโจมตีของยูฟงกลับเกินความคาดหมายอย่างมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครเลยที่คิดว่าในท้ายที่สุดเรื่องนี้จะกลับกลายเป็นเช่นนี้ ทุกสายตามองไปยัง Ye Yuan ด้วยความคาดหวัง และความหวาดกลัว พร้อมกับ ครุ่นคิดไปด้วยเมื่อครู่ว่า Ye Yuan ใช้วิธีใดกันแน่ แต่ เรื่องหนึ่งที่ทุกคนส่วนใหญ่กล้าฟันธงก็คือในตอนที่อยู่ฟงโจมตีโดยรอบบริเวณที่ Ye Yuan ยืนอยู่กลับไม่ปรากฏความผันผวนของพลังปราณเลยแม้แต่น้อยดังนั้นภายใต้สายตาของพวกเขาทั้งหมด Ye Yuan จึงเป็นคนที่ลึกลับและทรงพลังเกินจะยังถึงในปัจจุบัน ไม่มีใครมอง Ye Yuan เป็นเพียงนักสู้อาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับแปดอีกต่อไป Ye Yuan สามารถควบคุมหุ่นเชิดดาบอันทรงพลังทั้ง18ได้อย่างอิสระ แต่ตัวยูฟงก็ไม่สามารถทำอะไรใดๆแก่เขาได้เลย ภายในค่ายกลกาผสานปฏิวัติแห่งนี้ เสียงร้องอันเวทนายังคงคร่ำครวญออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับปรากฏร่างศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะ อีกประมาณ 4-5 คนที่ล้มตายด้วยคมดาบอันยาวของหุ่นเชิด ยิ่งหวู่จาวต่อสู้นานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเท่านั้นเขาไม่เคยคิดเลยว่าหุ่นเชิดอาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลายจะมีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ เมื่อหันกลับมามองเขาก็เห็นศิษย์ของนิกายนภาเทวะ ต่างคนต่างก็ค่อยๆล้มตายลงพร้อมกับเสียงคร่ำครวญอย่างน่าสังเวชที่ดังออกไปซึ่งทุกครั้งที่ได้ยินหัวใจของวูจาวก็รู้สึกปวดร้าวอย่างยิ่ง พวกเขาเหล่านิกายนภาเทวะได้สำรวจดินแดนลึกลับแห่งนี้ มาเกือบครึ่งเดือนแล้วและก็ยังคงรักษาคนของตนได้อย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งตอนนี้ หากพวกเขายังคงสู้ต่อไปเช่นนี้เหล่าศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะทั้งหมดก็คงต้องถูกสังหารทีละคนโดย Ye Yuan แน่นอน พวกเจ้าไม่ใช่คู่มือของหุ่นเชิดพวกนี้รีบหนีออกไปซะ วูจาตะโกนออกไป ผู้โซวูไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากออกไปแต่พวกเราไม่สามารถออกไปจากตรงนี้ได้เลย ในขณะที่ศิษย์คนนั้นกำลังกล่าวตอบอยู่จู่ๆ เขาก็ถูกดาบยาวหุ่นเชิดทะลวงอกจากด้านหลัง ผู้โซวูภายใต้การรับมือกับหุ่นเชิดเหล่านี้พวกเราไม่สามารถหาทางออกไปได้เลย ผู้โซวูโปรดช่วยพวกข้าด้วย นี่คืออีกหนึ่งจุดแข็งอันน่ากลัวของค่ายกลก้าวประสาทปฏิวัติจำนวนของหุ่นเชิดดาบในทีแรกเป็นที่ชัดเจนแล้วว่ามันเท่ากับจำนวนของเหล่าศิษย์นิกายนภาเทวะพอดี และเมื่อพวกเขาเริ่มล้มตายลง จำนวนหุ่นเชิด ที่แต่ละคนต้องรับมือจึงเพิ่มมากขึ้น จนปรากฏ ภาพบางคนที่ถูกลุมกระหน่ำแทง จากคมดาบใส่บนพื้นเช่นนี้ ซึ่งตัวของวูจาวในขณะนี้เองก็รับมือกับพวกมันที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน โดยการโจมตีที่ไม่มีวันเหนื่อยของพวกมันผนวกเข้ากับความต่อเนื่องของเพลงดาบที่มากขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนของหุ่นเชิดจึงทำให้วูจาวในตอนนี้แทบจะล้มทั้งยืนแล้ว ในคราแรกเขาคิดว่าตนจะสามารถจัดการกับปัญหาของกลุ่มนิกายเมฆาราตรีได้ง่ายๆ หากตนสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มีของตนอยู่ได้ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าผลที่ออกมากลับไม่ใช่อย่างที่คิดเลยเช่นนี้ ตอนนี้ชีวิตของเขากำลังถูกตอนเข้ามุมอย่างต่อเนื่องโดย Ye Yuan สักครู่หนึ่งถัดมาศิษย์อีกคนกลับถูกทะลวงขั้วหัวใจต่อหน้าต่อตาวูเจาและเขาก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว Ye Yuan หยุดก่อน วูเจาตะโกนออกไป Ye Yuan ยิ้มเยาะและกล่าวเย้ยหยันอย่างเยือกเย็นว่า พอบอกให้สู้ข้าก็ยอมสู้ด้วย แต่มาตอนนี้กลับบอกให้หยุดข้าก็ต้องหยุดใช่ไหม วูเจาไม่มีอารมณ์จะกล่าวโต้ใดๆอีกต่อไป และก็รีบกล่าวไปว่า ศิษย์ล้านเย่ข้าวูเจาอยากจะขอโทษเจ้าได้หรือไม่ ตราบใดที่เจ้ายอมหยุดไม่ว่าอะไรก็ตาม ท่านกล่าวออกมาเองแล้ว อย่าคิดจะลีลาล่ะ Ye Yuan กล่าวตอบ จากนั้นเขาก็ใช้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของตน บังคับหุ่นเชิดทั้ง18ร่าง นำร่างของวูจาวมาตรงหน้าของ Ye Yuan เขาไม่ค่อยกังวลเรื่องของวูจาวสักเท่าไหร่นัก แม้ว่าตัวของวูจาวจะหนีไปได้ แต่สภาพของเหล่าศิษย์นิกายนภาเทวะในตอนนี้ก็ไม่สามารถวิ่งไปไหนได้อย่างแน่นอน เมื่อหุ่นเชิดดาบไร้เป้าหมายของมัน ความกดดันทั้งหมดก็หายไปทันที จึงทำให้เหล่าศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะต่างก็ทรุดตัวลงอย่างไร้กำลังใดๆ เหล่าศิษย์ที่ยังเหลืออยู่ในขณะนี้ล้วนแล้วจะเป็นถึงศิษย์ระดับสูงหรือศิษย์ชั้นยอดกันทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนว่าความแข็งแกร่งในอาณาจักรก่อเกิดนภาของพวกเขาอยู่ในระดับที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง แต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับหุ่นเชิดดาบเหล่านี้ พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แม้แต่จะชีวิตรอด เมื่อสำรวจทั่วทั้งร่างกายของพวกเขา โดยส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสื้อผ้าบางคนขาดเป็นชิ้นๆราวกับขอทานก็ยังมี หากสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญไม่ใช่ค่ายกลเก้าประสานปฏิวัติของ Ye Yuan บางทีพวกเขาอาจรับมือ ได้อย่างดีมากขึ้น ท่าทางของวูจาวในขณะนี้ดูน่าสังเวชอย่างมาก สายตาของเขาจ้องมองไปที่ Ye Yuan กับพร้อมมีความหวาดกลัวซ่อนอยู่ในแววตา เจ้าเด็กปีศาจแห่งอาณาจักรล้อมดวงวิญญาณคนนี้สามารถบดขยี้กลุ่มของนิกายนภาเทวะได้อย่างสมบูรณ์เพียงตัวคนเดียว วูจาวหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆเดินเข้าไปหา Ye Yuan และกล่าวว่า Ye Yuan หากเจ้าต้องการสิ่งใดก็จงกล่าวมา ตอนที่ 326 ขูดเลือดขูดเนื้อ ภายในช่องแคบเล็กๆจุดหนึ่งได้ปรากฏร่างอันงดงามทั้งสองและจะเป็นใครคนอื่นไปไม่ได้นอกจากลีเอ๋อและเหยียนเอ๋อ นายหญิงดูเหมือนว่าจะไม่มีใครจับการเคลื่อนไหวของท่านที่ไปช่วยท่านเย่เมื่อครู่ได้เลย เหยียนเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม นั่นเป็นเพียงนักสู้อาณาจักรร้อยสุริวัฒน์เท่านั้นแต่บางทีความอาจจะแตกแล้วก็เป็นได้เพราะข้าเพิ่งทำบางสิ่งที่ไม่ควรออกไป ลีเอ๋อกล่าวตอบอย่างเยือกเย็น นี่ท่านหมายถึงหรือว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ Ye Yuan สามารถตรวจจับพวกเราได้แต่จะเป็นไปได้อย่างไร เหยียนเอ๋อกล่าวตอบอย่างประหลาดใจ การเคลื่อนไหว ที่ใช้ไปเมื่อครู่ข้ารู้สึกว่าลมหายใจของท่านเย่แปรปรวนไปเล็กน้อยข้าจึงคิดว่าท่านเย่คงรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเราได้แล้วนั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมพวกเราถึงไม่ตอบสนองใดๆเลย จากนั้นดวงตาคู่งามของลีเอ๋อก็หลีแคบลงอย่างเห็นได้ชัดนางกำลังจ้องเขาจากระยะไกลอยู่ นี่มันชักจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วแม้แต่ข้าก็ยังรู้สึกว่าท่านเย่คนนี้เขาสามารถเข้าใจถึงค่ายกลของจอมราชันต้าเหยียนที่ทิ้งเอาไว้ได้นี่มันเหลือเชื่ออย่างแท้จริง เหยียนเอ๋อกล่าว ลี่เอ๋ยยิ้มด้วยสีหน้าหวานๆและกล่าวว่า ใช่แล้วข้าเองก็คาดไม่ถึงเลยว่าดินแดนไร้สิ้นสุดแห่งนี้จะเป็นบ้านเกิดของจอมราชันต้าเหยียน เหยียนเอ๋อเจ้ากำลังมองหาสิ่งใด ในขณะเดียวกันแววตาอันใสบริสุทธิ์ของเยียนเอ๋อก็กำลังจับจ้องไปยังร่างของ Ye Yuan ด้วยความสงสัย นายหญิงท่านรู้สึกไหมว่าท่านเย่คนนี้ช่างคล้ายกับเขาคนนั้นจริงๆ ใจของลีเอ๋อหล่นวูบไปชั่วขณะก่อนที่จะจ้องไปยังร่างของ Ye Yuan อย่างไม่ได้ตั้งใจ มันจะดีกว่ามากหากนางไม่กล่าวถึงมันแต่นางกลับรู้สึกเช่นนั้นจริงๆหลังจากนั้นครู่หนึ่งลีเอ๋อก็ยิ้มออกมาอย่างขมขื่นและกล่าวอย่างเศร้าสร้อยว่าไม่มีทางเขาคนนั้นตายลงไปแล้วท่านเย่จะเป็นเขาได้อย่างไร ไอ้ยะนายหญิงท่านกล่าวเองว่าคนคนนั้นได้ตายลงไปแล้วแล้วเหตุใดเขาคนนี้จะแทนคนนั้นไม่ได้ล่ะหากเราทราบถึงภูมิหลังของท่านเย่คนนี้ทั้งหมดข้าก็มั่นใจว่าจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและคู่ควรสำหรับนายหญิงของข้าแม้ว่าปัจจุบันเขาจะมีพลังเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณแต่บุคคลเช่นนี้จะต้องขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างแน่นอนในอนาคต เหยียนเอ๋อกล่าวขึ้นพร้อมกับหัวเราะคึกคักในใจ แก้มเนียนสีขาวดุจหิมะของลีเอ๋อได้แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันทีและกล่าวอย่างหงุดหงิดไปว่า เจ้าข้าไม่อนุญาตให้กล่าวเรื่องไร้สาระเช่นนี้ต่อไป ไม่ต้องพูดแล้วหันกลับไปดูต่อเลย ภายในห้องโถงขนาดใหญ่ ทุกคนจ้องมองไปยัง Ye Yuan ด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นมากกว่าสิ่งที่ Ye Yuan จะกล่าวขอว่ามันคืออะไร และล้ำค่าเพียงใดสำหรับ6นิกายที่มองอยู่ในขณะนี้ พวกเขามองด้วยจิตใจที่เบิกบานและมีความสุขอย่างมาก พวกเขาทั้งหมดต่างโดนนิกายนภาเทวะกดขี่ข่มเหงมาโดยตลอด รวมไปถึงการโดนเอาเปรียบมาครั้งแล้วครั้งเล่านับไม่ถ้วน แต่มาในวันนี้นิกายเมฆาราตรีที่อยู่อันดับล่างสุดสามารถเอาชนะนิกายนภาเทวะได้จนสิ้นท่า ซึ่งพวกเขาที่เห็นก็ต่างรู้สึก เหลือเชื่อไปตามๆกัน เจ้าต้องการสิ่งใดก็จงกล่าวมาเถอะ แต่ข้าบอกไว้ก่อนว่า อย่าเป็นเรื่องอะไรที่ลึกเกินไป ข้าเป็นเพียงผู้อาวุโสของนิกายนภาเทวะ ดังนั้นข้าจึงไม่มีอำนาจใดๆในการตัดสินใจแทนนิกาย วู่เจ้ากล่าวด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม มั่นใจได้เลย ข้าคงไม่โง่ขนาดนั้นหรอก และสิ่งที่ข้าต้องการไม่ใช่อะไรมากมาย เพียงแค่พวกเจ้าทุกคนจะต้องมอบผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูงให้แก่ข้าคนละ20 อัน นอกจากนี้ข้ายังต้องการสมุนไพรระดับ4 3 ต้น สมุนไพรระดับ4เสมือนอีก30 ต้น และหวังว่าจะมีให้ข้าทั้งหมด Ye Yuan ระบุสิ่งที่อยากได้ภายใน อึดใจเดียวของตน ฮะ เจ้ากล้าขอขนาดนี้เลยงั้นหรือ วู่เจาตกใจแทบจะสะดุ้ง ไม่น่าแปลกใจที่ปฏิกิริยาของวู่เจาจะใหญ่โตขนาดนี้ เพราะสิ่งที่ Ye Yuan ต้องการ มันมีมูลค่าที่สูงเกินไปมาก ในบรรดา8นิกายอันยิ่งใหญ่ แห่งดินแดนไร้สิ้นสุดแห่งนี้ สิ่งที่จำเป็นที่ต้อง มีอยู่เสมอก็คือ ผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ ผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูง 1 ชิ้น มีค่าเท่ากับผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางถึง100 ชิ้น ผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางมีค่าเท่ากับผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นต่ำประมาณ100 ชิ้นเช่นกัน ปัญหาก็คือ ผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นต่ำที่ว่าหายากยิ่งแล้ว แต่ผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางนั้นหายากยิ่งกว่าหลายเท่านัก จึงไม่ต้องกล่าวถึงผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูงเลยว่ามันจะหายากเพียงใด แม้จะมีเงินมากเท่าไหร่ ก็ไม่อาจที่จะซื้อผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูงได้เลย เพราะไม่มีใครกล้าเอามาขายกัน ตอนนี้มีนิกายนภาเทวะเหลืออยู่ประมาณ10 คน นั่นหมายความว่า Ye Yuan จะได้รับผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์มากถึง200 ชิ้น ซึ่งมูลค่าอันมหาศาลขนาดนี้ มันมากพอที่จะซื้อเครื่องรางวิญญาณ16 ขีดจำกัดได้เลย เราต้องทราบก่อนว่าเจ้าหอยุทธอย่างเสี่ยวเจี้ยนยังคงใช้เพียงเครื่องรางวิญญาณ8ขีดจำกัดเท่านั้น สำหรับเครื่องรางวิญญาณ 16 และ 32 ขีดจำกัดมีเพียงระดับเจ้านิกาย ไม่ก็ผู้อาวุโสเบื้องบนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติในการใช้ แต่ Ye Yuan กลับกล่าวอย่างเย็นชาว่า หากทำไม่ได้ พวกเราก็ต้องมาสู้กันจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่ง สีหน้าของวูเจาเลวร้ายลงจนแทบจะร้องไห้ได้ก็ร้องไห้แล้ว เขากล่าวด้วยเสียงที่เคร่งขรึมอย่างมาก ข้าเป็นถึงผู้อาวุโส ดังนั้นข้าจะมีผนึกแร่ฟ้าขั้นสูงมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร พวกเรามีไม่ถึง Ye Yuan ยิ้มและกล่าวว่า ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้น งั้นก็เอาผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางและขั้นต่ำมาชดเชยกับส่วนที่ขาดไปก็ได้ แต่ด้วยเงื่อนไขนี้เจ้าจะต้องให้มากกว่าปกติ2 จาก 10 ส่วน โดยการคำนวณคร่าวๆของพวกเขาจะต้องใช้ผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ประมาณ 120 ชิ้นของผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางในการชดเชยผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูง1ชิ้น Ye Yuan ทราบดีว่าผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูง มันหายากเพียงใด จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่วูเจาจะมีพอตามที่ขอไว้ในทีแรก ในฐานะที่เป็นถึงนิกายอันยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของแดนใต้แน่นอนว่านิกายนภาเทวะจะต้องเป็นนิกายที่มั่งคั่งที่สุดในดินแดนทางใต้แห่งนี้เช่นกัน ดังนั้นผู้อาวุโสแต่ละคนจะต้องร่ำรวย มากเกินหน้าเกินตาของนิกายอื่นๆอย่างแน่นอน แต่ กระนั้นเองผนึกและฟ้าบริสุทธิ์ชั้นสูง200ชิ้น มันก็อยู่ไกลเกินกว่าที่พวกเขาจะเอื้อมถึงได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของวูเจาก็ดูจะดีขึ้นเล็กน้อย แต่พวกเขาก็ยังคงกล่าวตอบด้วยความเจ็บปวดอยู่อย่างดีว่า เข้าใจแล้ว ข้าขอเวลาครู่หนึ่งเพื่อไปถามคนอื่นๆว่าพวกเขามีมากพอที่เจ้าต้องการหรือไม่ แต่ก่อนที่วูเจาจะหันหลังกลับไปคนอื่นๆ จู่ๆ Ye Yuan ก็ขัดขึ้นมาว่า หยุดก่อน ข้าบอกว่าทุกคนนั่นหมายถึงพวกเจ้าทุกคนที่เข้ามาในห้องโถงแห่งนี้รวมไปถึงพวกนั้นด้วย จากนั้น Ye Yuan ก็ชี้นิ้วไปยังศพของเหล่านิกายนภาเทวะ ที่กองอยู่บนพื้น สีหน้าของวูเจาที่กำลังดูดีขึ้น จู่ๆมันกลับกลายเป็นเช่นเดิม แถมแย่ลงด้วยซ้ำ จากนั้นเขาก็ตะโกนไปว่า Ye Yuan มันจะมากเกินไปแล้ว Ye Yuan ยิ้มและเย้ยขึ้นว่า ข้าก็แค่เสนอสิ่งที่ต้องการไปเฉยๆ หากเจ้าไม่ยอมรับข้อเสนอและข้อตกลงนี้ก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ต้องชดเชยด้วยชีวิตของพวกเจ้าทั้งสิ้น สิ่งที่ Ye Yuan กล่าวมา เขาไม่ได้กล่าวสุ่มสี่สุ่มห้า เขาคำนวณมาแล้วว่าจำนวนเท่าไหร่ที่จะต้องทำให้วูจาวรู้สึกกดดัน แต่ก็ไม่ได้บีบคั้นมากเกินไปสำหรับอีกฝ่าย ในส่วนของศิษย์ชั้นยอดและศิษย์เอกของนิกายเมฆาราตรี พวกเขาจะได้รับผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลาง 5 ชิ้น และจำนวนอีก1,000 ชิ้นต่อเดือน เพื่อนำไปพัฒนาตนเอง และที่แท้จริงแล้วสำหรับศิษย์ชั้นนำอย่างถิงอูจี โม่หยินตัน พวกเขาก็มีผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางเก็บสะสมอย่างสม่ำเสมอค่อนข้างมาก แต่อย่างอื่นอย่างใดสำหรับนิกายเล็กๆอย่างนิกายเมฆาราตรี พวกเขาก็ทำได้เพียงเลือกมอบทรัพยากรสำคัญๆให้แก่ศิษย์บางคนก็เท่านั้น อย่างไรก็ตาม หลัวชิงเฟิงเคยกล่าวเรื่องนิกายนภาเทวะกับ Ye Yuan มาก่อนว่าสิ่งที่เป็นดั่งช่องโหว่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสองนิกายนี้ก็คือการจัดการทรัพยากร สิ่งที่ศิษย์ในระดับเดียวกันกับของนิกายนภาเทวะได้มาจะมากถึงเท่ากับ 10 เท่าของสิ่งที่ศิษย์นิกายเมฆาราตรีได้ นั่นหมายความว่าศิษย์ชั้นยอดและศิษย์เอกของนิกายนภาเทวะได้รับผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางถึง 50 ชิ้น และชิ้นที่ต่ำที่สุดก็คือ 10,000 ชิ้นทุกเดือน ดังนั้นผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นสูง 20 ชิ้นต่อคนก็เท่ากับผนึกแร่ฟ้าบริสุทธิ์ขั้นกลางถึง 2,400 ชิ้นต่อคน แน่นอนว่าวูจาวและคนอื่นๆสามารถให้สิ่งที่ Ye Yuan ต้องการได้ แต่มันก็เป็นการขูดเลือดขูดเนื้อของตนเองอีกครั้งใหญ่ แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะไม่ต้องการแค่ไหนก็ตาม นอกจากนี้ยังคงมีสมุนไพรระดับ 4 3 ต้น และระดับ 4 เสมือนอีก 30 ต้นอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้นิกายนภาเทวะสั่นสะเทือนได้อย่างแน่นอนไม่น้อยเลย หลังจากนั้นครู่หนึ่งอู่จาวก็กลับหันมาหา Ye Yuan อีกครั้ง พร้อมกับกล่าวด้วยสีหน้าที่บูดบึ้งอย่างมาก อู่จาวกว้างแหวนเก็บของที่รวบรวมทั้งหมดเอาไว้ และกล่าวด้วยน้ำเสียงอันโหดเหี้ยมว่า นี่คือผนึกแร่ฟ้าและสมุนไพรทั้งหมดที่เจ้าต้องการ โดยของมูลค่าขนาดนี้หวังว่าแกจะไม่โง่เอาไปตายเสียก่อนล่ะ Ye Yuan ยิ้มอย่างสบายใจและกล่าวว่า ข้าเป็นคนที่ระมัดระวังที่สุดอยู่แล้ว ผู้อาวุโสวูโปรดอย่าได้กังวล